มังเปิดสังขังเปิดเปิดโชคเปิดลาภมาแล้วก็ให้รวยมาแล้วก็ให้ดี มาก็ให้เจริญรุ่งเรืองเจริญเจริญเจริญไปหน้าบ่ว่าสิการงานการเงิน สิ่งใดติดขัดก็ขอให้ปัดเป่าออกไปเจ้ากรรมนายเวรก็ให้ดีสร้างไปให้เขาค่ะเอเตมหาคริยตังบริยสมาคาริยคริยตังปริยสังคริเอตมหาคริยตังเอมหาคริยสังคริยสุมคริยตัมมาคารคายตัมมาคารยาเอบะคาโจตุริตามาคริยตงริยตมาคยตมาคยตมาคยตงริยสังคริยตมาคยตมริยสังคริยตมหาคริยตปะไคตา อธิษฐานเอาเด้อค่ะเพิ่นว่าให้ศรัทธาก็สิให้คันผู้บ่ศรัทธาก็บ่ได้ให้แหละเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
คักบ่คัก คักบ่คัก
หมาก็หอนบัดนี้
เออ
บ่ได้
หมาหอน จักปังบ่หยังจังหมาหอน
โอ้เพิ่นมาของเอิ้นเพิ่นเชิญเพิ่นเนาะ
เอิ้นเพิ่นเนาะ เอิ้นเพิ่น เชิญเพิ่น เพิ่นก็หอนรับนั่นตั่ว
อืม
เจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดเกาะ เจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดมื้อนี้เจ้าคือได้มานี่
เขาโทรมาหาข่อยแต่มื้อวานนี่สิเด้
อ๋อ
เขาว่าเขาถูกเลขนะ
ผู้ใด
เขาอยากให้พี่บ้ามาเขาเลยว่าถูกเลขหลายหัน มากินเขาของเขาตัวบักแค่เนี่ย เขาว่าเขาขางว่าเมื่อเขาหักกับว่าขา
อ๋อ โอ้เพิ่นเอิ้นมากินข้าว
อ๋อจ้า
กับกับเพื่อนเจ้ากับเจ๊ตัวบ่พ่อพ่อเจ้ามาหนีซ้ำบ่
อืม นี่คำอีที่ได้
<laughs> เพิ่นย้านพ้อกันบ่
อืมร่างพ่อกัน
หลานเพิ่นว่าเพิ่นให้บอกคน
ปานนั้นว่าเจ้ามาเด้อบ่
อืม
ใดเพิ่นให้ซื้อเอง
มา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  มากองที่นี่จะให้เลยนะ
เพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นลำบาก
มือกูอยากจะกับเขาก็งามมาห้องได้กันนี้ป่าเขาถือมา
สิไปซอยเขา
ข้อย
อืม
จั่งใดเบิดละยาประชาชน
สิซื้อปลาเผาไปสู่กินว่าซั้นมื้อแรกบอก
อืม
กรรมก็บ่คือ
ข้อย
อืม
กันหนี้ก็บ่คือกัน
มาหอกแล้ว
หนี้หลายเขา
บ่เห็นซ้ำ
ไม่เห็นคำ
เจ้าก็ได้ปลดหนี้หลายคนอีหลีเด้
เขาจะเครียดก็มา
อืม
อืม
นิบนิบไว้พานคู่
ข้อยว่าสิมากินลาบงัวกับปลาเผาบ่
บ่ได้กิน
ได้เคี่ยวหมาก
ว่าเครื่องมา
ให้ปู่ให้ย่า
อืม
เอานี่ล่ะ
เขางั้น
คือได้ยินว่านมยานบ่เดี๋ยวนี้
เอาก็ยังมาจำทั้งบ้านเบิกทรัพย์นักขี้เขามาบ่ได้
ลืมทางซั้นบ่
ลืมทาง ให้เขาจง จี พี เอส ไปหา จี พี เอส แต่พุ่นน่ะเขาตั้งแต่ทางแดงๆพุ่นน่ะแล้วบางหนทางสักกะจังซั่น ขึ้นโน้นอย่างที่คอยก็เลยบอกว่ากูว่าแล้วเป็นหยังอีโบโบบอกชักนักขี้น้องมันถึงงานหนทางเข้าบ้านมันดีกว่า จากน้องกูจึงๆหนทางเข้าบ้านจะกันกันหมดโลกกูนั่นเบิดเลยน้องกูก็นั่นไปนั่นดอกเขาว่า ป่านไงว่าช่วงคอยว่าเป็นไปเป็นอันแม่เราเก่าไม่ใช่เป็นได้จังได้ขอยว่าอย่างเงี้ยหนทางแนวนี่เขาเอา อืม
เอา
นอนหงายขึ้นแล้ววันล้มไหลไปทั้งกี่แห่ว่าวันนั้นจะไปร้อนเป็นแม่เราเก่าเขา เขาก็สิเจ๊ชิมพอจมน้ำทางมาว่าผู้ใดฟังมันพยายามจม
บ่ได้เว้าสู่ไผฟังว่า
บอบอ
จ่มแต่เจ้าบ่
จมแล้วเจ้าของ
อ๋อ
อืม
จ่มผู้เดียวเดะนี่
จมผู้เดียว
อ๋อ เป็นจั่งใดคือได้ยินว่าน้องเอิ้นฝันบ่
โอ้ยงวดบ้างแล้วในน้องเอิญนางพันแม่นะอันนี้ว่าเรื่องงวดบ้างแล้วไงแจ๊
บ่ ปานเว้าสิ
งวดบ้างแล้วนะงวดลูกสาวกับแม่ลาฝันว่ามีมีผู้เฒ่าใส่ชุดสีขาวมาบอกว่าหกหนึ่งแปดเก้าเก้ากับอันแปดหนึ่งเก้าแม่เลขมันสิออกให้ไปบอกแม่มึงเด้อว่าฮะบัดฮอดเมื่อแล้วคอยจะไปซื้อมันไปเสียอันเปล่า
อืม เลยบ่ได้
อืม อืมว่าแล้วว่ารวยทั้งประเทศรวยแม่งอย่างเนาะกูไปซื้อแล้วเสียอัน ได้จ่ายจะทั้งทั้งมันออกทั้งล่างเขา
ขี้ตั๋วตั่วหนิเนาะเจ้เนาะ
อืม เขาก็ถือตัวตัว
ตั๋ว เออ
อืมมาที่นี่บัดลูกคอยผัดฟันอีกเมื่อวาน
ฝันแล้ว
เออ
อืม น้องเอิ้นผู้ฝันแม่นๆหั้น
แม่น้องเอ๋ยฝันอีกแม่ลาฝันอีกแล้วมาแม่มึงมาใหม่กันทำบ่ เอาลูกมัน
โอ้ เป็นแนวใดน้อ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าน้องเอินได้ฝันนี่คือเข้าแม่นบ่เจ้
แม่เขา
เข้าทุกงวดเลยแม่นบ่โอ้
อืมเขาคืองอ
ค่ะ ถือว่าน้องเอินนี่ฝันแม่น
เพิ่นฝันแม่นน้องเอิ้น
อืม
เอฟ ซี ที่ตามเลานี่เพิ่นสิรู้
เนาะค่ะ
แม่
ค่ะ
แม่ลาฝันเลยนะแม่แม่มาแม่มึงกินต้มกระท่อมหลายบ่มึงคือนอนฝันดีฝันเด่นแต่มึงร้อนไปกระท่อมบ่ว่าซั่นเว้าลูกจังซี่เด้
ลูกสาวเลาฝันแม่น
ค่ะ
บ่เพิ่นน่ะบ่ได้ไปกินปลานั่นกินตามภาษาวัยรุ่นเขาก็ว่าจังซี่เนาะฝันได้เด้แม่ฝันจังไดอีกว่าซั่นฝันว่าแม่หญิงใส่ชุดขาวน่ะมาเขียนเลขให้มึงอย่าบอกนะว่าเขียนหกโตข่อยว่าการเขียนหกโตกูบ่บ่ไปแล่นหาซื้อเด้อว่าซั่นน่ะบ่สองโตนึงดอกน้องเอิญว่า
อื ม
อืม
ตัวไหนล่ะสามหก
อืม
อืม
ตัวเดียว
หางเดียว
ตัวเดียว
ส่ำนี้
ทำเมื่อ
บ่ได้บอก
สามหก
บ่ได้บอกเป็นความฝัน ฝันว่าจั่งใด มีแต่บอกตัวเลขมาโลดบ่เจ้
มีแต่ฝันว่ามีแม่หญิงใส่ชุดสีขาวผู้ผู้เก่านั่นแหละมาเขียนเลขให้ทั้งหัวนอนตัวแดงจริงๆมันมา
ค่ะ โอ้ค่ะ
คือสามหก
อืม
อืม
ส่ำนี้
จำนี่
ค่ะ
นั่นแหละบัดที่นี่ข่อยผัดเมื่อวานนี่ข่อยผัดฝันข่อยได้นี่ข่อยฝันได้เนี่ย
อืม บัดนี้เจ้าของ
เจ้าของฝัน ฝันว่า มีแม่หญิงใส่ชุดสีดำๆคล้ำๆงามงามผมยาวยาวเด้
อืม
ถือกระตาหมากบักใหญ่มัน มาชวนข่อยนั่งเคี่ยวหมาก
เออ
เมื่อวานคืนเมื่อวานเนี่ย นั่งเคี่ยวหมากแล้วเรียบร้อย เคี่ยวหมากเพิ่นก็ปากแดงเพิ่งเวิงอยู่เพิ่นเคี่ยวหมากแซ่บๆแดงแดง
ค่ะ
เคี่ยวหมากแล้วเพิ่นเลยเขียนเลขให้ เพิ่นเลยเขียนเลขให้ห้าแปดหก
อืมค่ะ
อืม เมื่อวานแล้วทีนี้ก็เคี่ยวหมากเว้ากันอีกบัดทีนี้เพิ่นเลยเขียนให้อีกเก้าหก
เขียนให้สองเที่ย
สองเที่ย
สามตัวกับสองตัว
แม่บัดทีนี้พอเพิ่นเคี่ยวหมากแล้วเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นสิเมียเพิ่นสิเมียเพิ่นเลยเฮ็ดมือบ๊ายๆจั่งซี้เนาะข้อยก็นึกว่าเพิ่นเมียแล้ว
ห้าแปดหก เออ เฮ็ด บ๊ายบายจั่งใดเกาะเจ๊
บัด
ตาไม่บาย
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้
ค่ะ
อืมเพิ่นยกมือขึ้นข้อยก็นึกว่าเพิ่นเมือแล้วบัดข้อยแนมขึ้นไปต้นไม้เห็นเพิ่นกางเลขอยู่เทิงต้นไม้พู้น
ค่ะ
ต้นไม้มันสิมีสองแง่แม่นบ่แล้วเพิ่นยืนแล้วเพิ่นถือ ถือตัวเลขเลยห้าแปดหก
อืม
อ้าว
เพิ่นเขียนสู้ให้เลย
เพิ่นสู้ให้เลยอยู่เทิงต้นไม้พู้นข้อยก็เลยบอกว่าเอ้าแม่หญิงผู้เก่าคืออยู่ในต้นไม้เพิ่นก็ยิ้มอยู่เทิงต้นไม้ถือโตบักใหญ่เขาเกิดมาจนเฒ่าปานนี้ข้อยบ่เคยเห็นโตเลขใหญ่ปานจักเที่ยก็มื้ออื่นเช้ามาข้อยก็เลยคิดว่า ถ้าเจ้ามีฤทธิ์มีเดชอีหลี ถ้าเจ้าสิมาให้โชคให้ทรัพย์อีหลี ถ้าสิมาเมตตาลูกหลานอีหลี แสดงฤทธิ์แสดงเดชให้ฮานอยมื้อนี้ให้แตกสามโต
ค่ะ
ข้อยจั่งสิเอาไปปล่อยให้คนอื่นเขาซื้อข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะหวยฮานอยก็ออกห้าแปดหกเลยเมื่อวาน
อืม
สามโตเลย
สามตัวเลย
อืมนั่นแหละข้อยก็เลยต้องเอามาปล่อยเป็นรัฐบาลไทยไปนำ
อืมเผื่อ
อืม
อ๋อเพิ่น
ได้เนาะเจ๊เนาะ
เพราะว่าเพื่อมันแม่นเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดเชื่อก็ซื้อให้มันถูกนะพี่น้องผู้ใดบ่เชื่ออย่าให้มันถูก <laughs>
คันไผบ่เชื่อติ
อืม
บ่ได้แช่งเดะ
บ่ได้เสี่ยงเด้
บอกแม่นบ่
อืม
ผู้ใดเชื่อก็ได้
บอกแหม
แต่ว่า
เออ
ของเงินเทวดานี่ คันบ่มีความเชื่อความศรัทธาเพิ่นก็บ่ให้เดะเนาะ
อ้าว
แม่นบ่เจ๊
มันเอาเว้าอีหลีว่าเงินมันเป็นเงินเทวดาทุกเทพทุกอย่างสิ่งที่เราแนมบ่เห็นเนาะ
ค่ะ
ถ้าใจผู้ใดเชื่อก็ได้หลายศรัทธาบารมีเกิดถ้าผู้ใดบ่เชื่อนะก็ซื้อไปจนว่าตัวมันถูกเพิ่นก็เคลียร์หนีอยู่แล้ว อืม
อืม แม่นเห็นปานใดก็บ่เอาคือว่าล่ะเนาะจ้ะ
บ่เอาจั่งซี้นะคะ อือฮึอันนี้คือคนบ่เชื่อเนาะ
ค่ะ
อืมนะคะ
คือคนบ่เชื่อ สำหรับคนบ่เชื่อผู้ใดเชื่อคือได้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
อืม คือได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ สำหรับแนวทางเจ๊จินดาเนาะความฝันเพิ่น
อ๋อจุดจุดน่ะเนาะ เอาน่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็น่าสิเป็นฮานอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้เด้อเพราะว่างวดบางแล้วนี่คือฝันเห็นงวดก่อนโน่นนั่นน่ะที่มันออกเก้าศูนย์เนาะโทรไปหาน้องเบลว่าเบลเฮาฝันว่าเฮาได้ไปกินข้าวเฮียนตู่ว่ะ
อือ
ว่าซั่น เดี๋ยวเจ้อาทิซ่าให้เลขออกเก้าศูนย์เลย
เออบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเก้าศูนย์งวดก็เก้าศูนย์น่ะ
<laughs> แม่นออกออกงวดนี้ก็คือกันเลยเด้
อืม
ฝันเห็นไอ้เบล
ค่ะนี่ก็แนวทางของเจ๊จินดามณีเด้อพี่น้องค่ะช่วงน้องเอิญฝันคนฝันแม่นเนาะค่ะฝันยามใดคือออกยามนั้นเนาะค่ะเพิ่นฝันแม่นอีหลีสำหรับผู้ เอฟ ซี ผู้ติดตามน้องเอิญเนาะค่ะงวดนี้ฝันว่าผู้หญิงชุดขาวเขียนให้เนาะค่ะเขียนให้อยู่หัวบ่อนนอนตัวแดงจึงครึ่งสามหกค่ะค่ะพี่น้องก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะพี่น้องเห็นลอตเตอรี่ก็จับไว้ค่ะแนวทางของรัฐบาลเนาะค่ะก็ใส่วิจารณญาณเด้อพี่น้องค่ะในทางความฝันของน้องเอิญค่ะแต่ เอฟ ซี ผู้ติดตามน้องเอิญก็อาจจะรู้เนาะค่ะว่าน้องเอิญน่ะฝันแม่นค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของทางช่องเนาะค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจดำน้ำแน่เด้อค่ะเพื่อเป็นแรงใจให้เจดำได้หาคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกคือเก่าค่ะผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เจดำก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ